สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ สำหรับสามฮานอยอาทิตย์ที่แล้วเดินไม่สวยเลยนะครับ เดินไม่สวยเลย ก็ยังไงก็ขอเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วกันเนาะ ลุ้นกันต่อครับ อย่างที่บอกไปครับ ฟังผมเสร็จ ถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ ชอบและไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับผม และถ้ามีโฆษณานะครับ ดูให้ด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าครับ กราบขอบคุณล่วงหน้า สำหรับฮานอยปกติวันนี้เด่นสุด เมื่อวาน สอง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สอง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ เด่นสุด แปด ครับ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ชอบ แปด มากก็ศูนย์เล็กน้อยนะครับ ศูนย์ แปด อ่า แปด ศูนย์ หก แปด เจ็ด แปด เก้า แปด แล้วก็ชุดศูนย์ก็ สี่ ศูนย์ ครับ แล้วก็ หก ศูนย์ นะครับ หก ศูนย์ อันไหนกระดกได้กระดกให้เขาหน่อยครับ เช่น หก แปด กระดกไปแล้ว เก้า แปด ไปแล้ว ถ้า หก ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับ ติดไปหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคครับ มัดศูนย์เข้าไปครับ ร้อยมัดศูนย์เข้าไป เป็น ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็ฝากไว้ในใจเธอครับ ฮานอยปกติออกผล สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ เป็นฮานอยที่คนเล่นเยอะมากครับ ไปดูเพราะอะไรครับ แต่หลังๆมาผมว่าเฉลี่ยแล้ว ไอ้ที่เล่นน้อยสุดก็น่าจะเป็นฮานอยเฉพาะกิจ เอ้ย น้อยสุดน่าจะเป็นฮานอย วี ไอ พี อ่ะ เพราะมันท้ายสุดเลยใช่ไหมครับ มีฮานอยปกติฮานอยพิเศษ อ่า ฮานอยปกติคนจะเล่นเยอะหน่อย ครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พิจารณาดูดีๆก่อนที่จะตามแล้วกันครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เฮงๆรวยๆครับ สวัสดีสวัสดีครับผม